Now, the NFL Network Studio on Hap Omar Ruiz Ben Holt, Kong NFL Total Access One knee Sarah will join us in just a moment, as will our ace in New England, Mike Giardi. Very appropriate, as we have Patriots quarterback news. But we start with the former Patriots quarterback and ต่อสัญญาออกไปอีก1ปีนะครับสัญญาเดิมจะหมดลงแค่ฤดูกาล2021ต่อกันไปอีก1ปีครับไปจบที่2022แทนกินเพอร์ซูตออฟเอกนะครับคือต้องการแหวนวงที่แปดแล้วการเซ็นสัญญาขอเขาครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้ซารีแคปของบัคาเนีเเนี่ย เปิดกว้างขึ้นนะครับแล้วก็หน้าที่จะสามารถเซ็นบรรดาผู้เล่นที่หมดสัญญาและก็สำคัญสำคัญในช่วงฤด,ดูกาลนี้ได้ and Tom Brady's agent had been working on since shortly after that Super Bowl win. space and try to keep their contract in part today by doing this extension with Brady. It tacks on one year to his existing contract. Now, 2022 also 1 play, voidable years goat. to spread out this contract แต่ว่าต่อจากปี2022เนี่ยจะเป็นสัญญาที่สามารถไว้ได้ก็คือทำเพื่อผลทางตัวเลขทางบัญชีนะครับเพื่อที่จะกระจาย,ายนิ่งโบนัสหรือว่าโบนัสในการเซ็นสัญญาออกไป ในตลอดอายุสัญญาเป็นสิ่งที่ทอมเรดดี้เนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับคือต่อสัญญาแล้วก็พยายามที่จะลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อที่จะให้ทีมน่สามารถเอาเงินที่น่าจะเป็นค่าเหนื่อยของเขาไปเซ็นผู้เล่นคนอื่นได้ Being under a different system and the challenges that presented. So he challenged. have a, for a looser atmosphere, and I think you saw a little bit more of a playful you side. Canad of canad he, well. he wants this. to enjoy the journey as well, and look, it's a grind in New England. And Seen I think he khoum, for the six titles that he won there, but I think Mike Robb, that this was a good change for him at this time of his career. ก็เพิ่งที่จะปักฟันชชยแท็กใส่คริสกอตวินนะครับปีกที่เป็นอาวุธแล้วก็การที่เป็นสัญญาแบบนี้นี่น่าจะทำให้ทีมเนี่ยสามารถไปคุยกับร็อบกรองคาวสกี้แอนโทนีโอบราวน์แล้วก็เลนน่าฟอร์เนตเพื่อที่จะต่อสัญญาใหม่ออกไปนะครับ ยังไม่รู้รายละเอียดว่ารับเงินอะไรไปเท่าไหร่นะครับทอมเบดดี้แต่ว่าจากที่สัญญาจะจบลงในหลังฤดูกาล2021ที่จะถึงนี้ก็ต่อไปอีก1ปีครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าหลังฤดูกาล2021แล้วเบรดี้จะเล่นต่อสมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าเขาได้แหวนวงที่8จะเลิกไหมถ้าเลิกเล่นแล้วสัญญาเนี่ย They, they spread it all out and they win championships. Tom Brady's in a class of his own, guys. It is remarkable what he's doing at age 43. I feel the four of us. ส3แล้วนะครับทอมเบดี้เทาเกิดจบสัญญาฉบับที่เพิ่งต่อไปก็จะอายุ45ปีซึ่งจริงๆแล้วเป็นเป้าหมายของเขาเรี่จเล่นให้ถึงอายุ45ขณะที่แคมนิวตันครับเป็นสัญญาฉบับใหม่กับนิวเลนเพเทร์ออสหนึปีครับ5ล้านเหรียญเท่านั้น กลับมาอยู่กับเพอร์รีออสจิกหนึ่งฤดูกาลนะครับแล้วก็ทวีตในสไตล์ของเขาครับเป็นตัวอักษรเป็นภาษาที่จริงๆแล้วอ่านออกแต่มันเหมือนกับอ่านค่อนข้างยากหน่อยนะครับบอกว่า Run It Back กก็คือ จะทำผลงานให้ได้เหมือนเดิมดีกว่าเดิมนะครับการันตีแค่3.5ล้านเหรียญเท่านั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าเงินไปถึง13.6ล้านเหรียญถ้าทำตามอินเซนทีที่ตั้งขึ้นมาได้แต่น่าจะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าจะได้ถึง13.6ล้านเหรียญตาม แต่มีเทนทีฟเนี่ยต้องเป็น First Team All-Pro แล้วก็ได้แชมป์ซูเปอร์โบวด้วยเป็นการเซ็นสัญญาที่ความเสี่ยงต่ำนะครับของเพเทติออฟแล้วก็แคมป์ดิตันเองก็คงเห็นแล้วแหละว่าไปที่อื่นก็อาจจะไม่ได้โอกาสมาก the Patriots and free agency starts, and they know they have a wide receiver problem and a tight end problem, and they want to remake those rooms. on quarterback passing off that. deep dive. The Patriots did over the last. แล้วก็ช่วงเซ็นฟรีเอเจนต์เนี่ยก็อาจจะต้องปรับปรุงตำแหน่งตรงนั้นแต่ว่าเพดดี้ออฟเนี่ยน่าจะคิดว่าโอเคเราทำให้ตำแหน่งคอร์ทแบ็กเนี่ยมันนิ่งซะก,ก่อนตามข่าวนะมีรายงานว่าจริงๆแล้วนิงเล่นเพดดี้ออฟเนี่ยไปถามซานฟรานซิสโกโฟร์ที่ไนเนอร์ด้วยนะครับว่าสนใจจะเทรดจิมมี่การ์โปโล แต่ว่า 49ers เนะี่ยตอบมาว่ายังไม่สนใจที่จะเทรดครับเพราะฉะนั้น <New> England, หลังจากทราบแล้วว่าจิมมี่การาโปโลเนี่ยไม่น่าจะมาอยู่กับทีมได้ so, yes, พวกเขาก็เลยเ <some> ซ็นสัญญากับแคมปเนตันอีกหนึ่งปีนะครับ แเดียวเดว่ากันเหนียวเอาไว้ก่อนวิ่งไป12ทัชดาวครับในฤดูกาลที่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าเนวตันจะวิ่งเยอะเท่าฤดูกาลที่แล้วนะรฤดูกาลที่แล้วได้วิ่งไป130กว่าครั้งตามรายงานบอกว่าเพื่อนๆร่วมทีมเพเทอสเนี่ยก็ ยินดีนะครับแล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าแคมนิวตันเนี่ยฤดูกาลที่แล้วก็เข้าใจเขาแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีออฟซีซั่นนะครับไม่ได้เรียนรู้เพลย์บุ๊กเพราะว่ามีโควิด19 I Any mean, of that Jimmy G talk, if it does, yeah, would they be another veteran quarterback to compete with Cam Newton? Well, or, so, so, basically, back up money that he's making on a base salary, and so that doesn't. แต่ว่าไมค์กิรารีนี่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเงินเดือนของแคมนิวตันเนี่ยก็เหมือนกับเป็นค่าเหนื่อยที่ทสำหรับคอร์เตแบกสำรองได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเทดดี้ออกเไม่ได้มองหาพอร์ตแบกหลังจากทีบบ่เซ็นนิวตันแล้วก็คงไม่ใช่ yeah look i don't think they're out of the quarterback market but i'm not sure if you're a quarterback would you want to come in and compete with someone who's still in that locker room he's still an alpha dog you're a d-car มาแล้วอยากที่จะมาแข่งกับแคมนิวตันนะเพราะว่าในล็อกเกอร์รูมเนี่ยเพื่อนๆค่อนข้างจะชื่นชมแคมนิวตันนะครับถ้าเป็นคอร์เตแบกใหม่เข้ามาต้องมาเรียนรู้เพลย์บุ๊กใหม่ต้องมาทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมใหม่อาจจะไม่ได้ดีกว่าแคมนิวตันก็ได้ Rushing for Cam Newton, second most all time, of course, to his 14 in 2011. That's the most in NFL history rushing for a touchdown by a quarterback. In time gen now stats, for next -gen uh, stats, powered by AWS, and one of the narratives you heard, like you already mentioned it just a few minutes, ago, Cam Newton last be, year be was that he had no one to throw to. to the next -gen stats powered by AWS, his targets were the third highest in average yards. Of but really only the Packers and these. Chiefs pass catchers were better. Be last เพอ,อร์ทิออสเนี่ยวิง่งหลุดห่างจากตัวคุมถึง3.7หลาเฉลี่ยนะครับ <c oughs> เป็นรองก็แค่รีเบร์แพคเกอร์สกับแคนซัสซิตี้ชีฟเท่านั้นแล้วโปรเดย์ครับเทรลแลนซ์ <c oughs> วางไป66ครั้งในโปรเดย์ของตัวเอง <c oughs> Trey Lance, welcome to the NFL. It's Pro Day here at North Dakota State University. Lance put on North a show State for University nine general right managers, four head coaches, and Mee 30 GM NFL teams in all. Representing that was one cast down, one down the salute of a beautiful NFL, right? And let's put it this way. velocity. As far as everything, no. in the Fargo Dome on Friday. Lance wowed talent evaluators not only with his De -de -de football, scouting, scouting, but with a happy, that catered to the quarterback. Teams in this game to show them that he can make the throws expected in their offense. All in all, a good day for Trey Lance, who said that he treats people the right way and he's grateful for all of what's happened and 11 in the list of Daniel Jeremiahนะครับ he's to be he a prospect or was been one of the people who me in the hand and probably get drafted at a where do you see lance fitting in that group and what did you make of his workout today well i think it's you know i really think it's it, it's it's two A, two B and two C with the other three quarterbacks and we can obviously um, talk about it how right we uh, you know work through draft quarterback talk throughout the process. But U as far as is concerned, can... you know, he looks great, he looks great the position. Body type was good was very good and we know that. Um, athletic setups, the feet look good, the base look good, through with good velocity. I thought the the ball plays was a little iffy from time to time and the deep ball stuff was a khoam little bit <laughs> the, the workout itself. <laughs> I <is if laughs> really have a lot of command. I think his quarterback coach did a really good job of putting him through the paces of a variety of different types of throws because that's who he is as a quarterback. He's got different types of, of, of uh, uh, he can play to and play, play in a lot of different Course, systems. So quarterback As you can really see out there on the field today, his intelligence is unbelievable. North Dakota State asked their quarterbacks to set their own game. Asking their quarterbacks to do that's pro style uh, setup as well, and pro style preparation. And so that's something that's going to put him way at the top of the list when teams talk to him and put him on the whiteboard. The one thing, and I <coughs> เกมเดียวเท่านั้นนะครับคว้างไป149หลา2ทัชดาว1อินเตอร์เซปวิ่งไป143หลา2ทัชดาววิ่งได้คว้างได้นะครับตัวใหญ่แล้วก็ในฤดูกาล2019นี่คว้างไป287ครั้งไม่มีอินเตอร์เซปเลย quarterback I mean, you look at guys like Tyrod Taylor. I mean, he's been that way his entire career. That's just who these guys are. I played with a guy when I was uh, national <coughs> national <player> had <coughs> had a Tyrod Taylor. <teacher. coughs> Alex Smith was just like that. And I thought at times it held the offense back just simply because. In this league, you're not going to get a lot of separation. In this league, you're going to have to anticipate. You're going to have to, you know, do, do some of the things men your money to be able to get your receivers open. So I don't think that you can coach the gunslinger mentality. Uh, I think we've seen it in Marcus Mariota, another guy who was kind of hesitant. บอกว่าไปเปรียบเทียบกับมาคัสมาริโอต้านะครับคือบางทีคอร์ทเอ็กลูกกี้คอร์ทเอ็กเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยกล้าคว้างเข้าไปในไทวินโดว์หรือช่องที่ยังไม่เปิดกว้างมากนักจะเป็นปัญหาของเทรแลนส์เหมือนกันแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนไปได้ด้วยการขัดเกลาการฝึกซ้อมครับและก็ประสบการณ์เดชานวัตสันยังไม่ไปไหนครับจะได้ไปไหนหรือเปล่า Is this relationship? The speed to cover Stefan, the size to face Julio, the technique to stay with Keenan. Which prospects have it all? เดี๋ยวไปดูบรรดา Defensive Back ตัวคุมปีกนะครับที่จะถูกดรับแล้วก็มัคเนียจะทำอย่างไรต่อไปเมื่อต่อสัญญากับทอมเบดี้ไปแล้วเป้าหมายคือแหวนวงที่8แน่นอนครับทอมเบดดี้ ไม่รู้ว่าครั้งหน้าที่เราได้เห็นเดชวัตสั้นในสนามฟุตบอลอีกครั้งจะใส่ยูนิฟอร์มของทีมไหนนะครับวัตสั้นเท็กซันเองก็ยังยืนยันครับว่าไม่เทรดวัตสั้นยังอยู่กับทีมวัตสั้นเองก็ยืนยันว่าได้เล่นสน a p สุดท้ายให้กับเท็กซันไวแล้วไม่กลับมาเล่นให้กับเท็กซันแน่นอน The good old fashioned Texas standoff continues in Houston. Deshaun Watson wants out. Texans refuse. <laughs> <to create him. laughs> Coach <laughs> David Coley told our Steve <laughs> Watson, <wife. laughs> <Engine with laughs> <trucker laughs> Puddle and Flow podcast, Deshaun Watson is still a Texan as of right now. Today on Good Morning Football c o l e y further explained their quarterback situation David Coley, นี่ก็เพิ่งมาออกรายการ GMFB ครับ Good Morning Football แล้วก็บอกว่า,วาเดชานวัตส,สันเป็นควอเตอร์แบ็ของเราแล้วเขาไม่มีอะไรที่จะพูดต่อจากนั้นครับ สิ่งที่เขาพูดคุยกับดิชนวัตสั้นน่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ระหว่างเขากับวัตสันนะครับก็จะไม่มาบอกไม่มาเป่าประกาศแล้วก็ยังชื่นชมบอกว่าเป็นควอเตอร์แบ็กที่ยอดเยี่ยมครับเราหมายถึงเท็กซัสน่ะคอมมิชว่าวัตสันเป็นควอเตอร์แบ็กของเรานะครับแล้วก็จะไม่พูดอะไรต่อไป ว่านิคเซเรโอ GM นะครับเป็นคนที่ดูแลเรื่องพวกนี้เรื่องเพอร์ n นาลเรื่องบุคคลนะครับว่าไม่รู้ว่าจะมีจุดไหนที่จะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขานะครับเดวิดคาร์ลีบอกว่าหน้าที่ของเขาคือเป็นโค้ชไม่เกี่ยวกับเพอร์ n น e ล ไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวบุคคลตัวผู้เล่นนะครับไมเคิลโรบินสันบอกว่าคือยังไงเนี่ยวัตสันก็ยังอยู่ภายใต้สัญญานะครับทำไมมาซ้อไม่มาอะไรก็โดนปรับแต่ว่าไมคโรอปเองก็เห็นว่าดูแล้วคือความสัมพันธ์ปัน หาต่างๆ,ๆเนี่ยมันร้าวลึกจนกระทั่งที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับถูกับตอนนี้เอ็อกซอนก็กําลังต้องสร้างทีมใหม่แล้วจะทำยังไงถึงจะทำให้วัตสันเชื่อได้ว่า เขาจะมีโอกาสที่จะประสบความสําเร็จที่นี่วอสันจะต้องการรอต่อ,อบเป็นอไปอีกปีหรืสอสปีในช่วงสร้างทีมหรือเปล่า ปีที่แล้วไม่มีปีกหลักอย่างเดียวเดฮอปกิ้งที่โดนเทรดไปอยู่กับอริโซนาคาดีนาลแล้วก็แนวก็ไม่ถึงกับดีมากครับก็ยังทำผลงานได้ดีลองนึกภาพครับถ้าไปอยู่กับทีมดีๆลายดีๆมีปีกมีอาวุธจะเป็นยังไงครับเดชอนวัตสันเจอร์ดีก็บอกเหมือนกันว่า คือเท็กซันเองเนี่ยก็สามารถจะไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ปรับเงินวัตส,สั้นไปเรื่อยๆจกกนกระทั่งวัตส,สั้นเนี่ยกลับมาสู่ทีมนะครับแต่ว่าทีนี้มันกลายเป็นว่าแท็กซันเดงเนี่ยตอนนี้ก็ชื่อเสียเยอะอยู่แล้วนะครับ <S <S นในหลายๆเรื่องถ้าจะไปทําแบบที่ปรับวัดส,สั้นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วต่อไปฟรีเอเจนคนไหนจะอยากมาอยู่กับทีมครับถ้าฝ่ายบริหารเป็นแบบนี้ อาจจะต้องตัดแล้วนะครับตัดใจเทรดวัสสันไปไปเอาดราฟต์พิกมาแล้วก็ดราฟต์คอร์เตอร์แบ็กใหม่เริ่มใหม่ไหนๆก็จะสร้างทีมแล้วก็ตัดใจจากวัซสันไปครับไปเอาสิตดราฟต์ดีกว่า When you talk about the draft, five quarterbacks expected to go in the first round. Will the Texans? In the I'll draft one of them, you'll find out April the first, the 20th draft presented by the prize on NFL Network, ESPN, ABC. แล้วก็ที่โอคลาโฮมาครับมหาวิทยาลัยโอคลาโฮมามีโปรเดย์มี31ทีมครับไปชมแต่ว่าไม่มีเฮดโค้ชหรือเจเนอเรลลแมเนเจอร์ไปดูเลยไม่มีคอร์ r ตแบกที่น่าสนใจครับโอกลาโฮมาในการดรัฟท์ครั้งนี้ครับ No this year, but how about the linemen? Starting four with the offensive rup. line center, Creed Humphrey sure did Both put Creed his time and his 29 reps on the bench, a nine foot four broad jump, and how about <laughs> <jump> <laughs> a magnificent 33 inch vertical a <laughs> <and two laughs> nil nil. He would have liked to do a little bit better on bench the bench. But nil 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 a bit later on in the day. Overall, very pleased

Best prospect in this year's mm -hmm. draft, according to Daniel Jeremiah. Perkins. What's uh, your evaluation of him? <laughs> well, I mean, I <laughs> uh, liked what I saw at the workout today from a physical standpoint. Uh, one of the things we're not getting to see are guys in person anymore. So watching him and seeing how physically he's built, that's kind of a big deal. I know teams really like him. He's got good strength. He's not the most very high on him. Teams <laughs> a little in the second, in the up the round I don't think he's quite as explosive as a rusher. I think he's helped out by Alex Grinch's defensive system and scheme there in Oklahoma. So, uh, you know, I guess we'll split the difference. And, and I do think he'll go sometime in, in uh, the second or third round. Land. And Lancey's like a, point a point two two strained three. hamstring after he getting his first 40. They also had Creed Humphrey, also on display, the fourth ranked interior lineman. According to ี u r ครับ y ส r o o k ติ n ์ดเ e ่าลิต t e ิร์ดเล่า o ิตเติร์ดเล่าลิตเติร์ดเล่าลิตเติร์ดเล่าลนตเตร์ด่าลิตเติร์ดเล่าลิตเ์ดเลาลรลาลิตรเล่ดลาล้วจะก์ล่าลี้อยเ่าตอยด่าลิตเตรลาดาลิตเต่าลเติล่าตเร่อลต่าเตา่อลต่าไปตล่าลลต่ ทำเรดี y นะครับเพิ่งที่จะต่อสัญญา,ากับแทนเปเบบัคเนียต่อไปนะครับเพิ่มอีกหนึ่งฤดูกาล สัญญาเดิมจะจบหลังฤดูกาล2021ที่จะถึงนี้นะครับทอมเบรดีเพิ่งจะต่อออกไปอีก1ปีปี2022นะครับแล้วก็ตอนเซ็นนี้ก็ทวีตเลยครับบอกว่าตามล่าหาแหวนวงที่8การเซ็นแบบนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ซารีแคปแต่มันเปิดกว้างขึ้นมาแล้วก็อาจจะเซ็นสัญญาผู้เล่นสำคัญสำคัญ เข้ามาเสริมทีมหรือว่าต่อสัญญาออกไปได้นะครับนี่ครับาสัญญาที่เซ็นใหม่ในจบลงเขาจะอายุ45ปีนะครับติดตามข่าวก่อนช่วงซูเปอร์โบว์เนี่ยก็คือพูดเอาไว้ว่าจะเล่นต่อถึงอายุเกิน45นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้